มานี่
มาอยู่งี้
ถ้าเผื่อว่าให้เอากับคนหลังอ้วนๆเมื่อกี้เอาไหม
<laughs> มีบอกมุกบนเวทีด้วยแล้วมีฮักด้วย เอาบอกมุกไง
บอกมุกกันเลยเห็น
ตลกที่อะไรบอกมุกกันบนเวที
เอาก็จะได้รู้ว่าคณะเราเล่นมุกสดเฮ้ยเรา present ไม่ใช่ไปซ้อมบนเวทีแล้วมาเล่นแขกเงียบจ้างเป็นหมื่นแขกเงียบเราพี่จะรังจ้าง500เล่นสหาย
เฮ้ย500เองเหรอ
ไม่รู้ผมพูดลองใจแกเผื่อแกให้5,000
โอ้พี่ รูปร่างพี่
ทำไมครับ
ดีมาก
โอ้โห
เห็นแล้วได้อารมณ์ คือแบบว่าสุดยอด ไอ้ที่น่ารักเข้าป่าชิบหาย
นี่อย่างมันน่าลากเข้าป่าอ้อยอย่างมึงนี่น่าลากเข้าป่าช้าใช่ไหม
หนูค้างคาใจมานานแล้วพี่
ทำไมครับ
ผู้หญิงคนนี้1,000ใช่ไหม
ทำไมนะ
ผู้หญิงคนนี้1,000ค่าตัว
1,000
มานี่มานี่
โอ้เรียกด้วย
โอ้ยเรียกเป็นตัวปูเลยนะมึง
หายเอ้ยเหมือนกับกิ่งทองกับใบจำแยเลย
อ๋อไอ้นี่ใบจำแยนี่กิ่ง
อีนี่
อันนี้อะไร
อ๋อจิวสะดือบอกมัน
สะดือ
เล็ก
เล็ก เล็กมาก
ขอดูมึงแล้วของมึงอะ
สู้ของกูไม่ได้ยัง
ไม่ ไหน
มึงตกกทศเลย
อันนี้ของมัน
1,000หรือเปล่า
ในของเปิดของมึงดูดิ
ของหนูค่ะ
เปิดดู
90 บาท
เมื่อกี้มึงเล่น199ไปแล้ว
แล้วก็9ไป
ไอ้ที่ทำไมร้านที่สามลดราคาใช่ไหม
เอา
เล่นสองร้านแล้วไม่มีคน
โอ้โหเดี๋ยว มีความสามารถพิเศษ
เคยเห็นไหมล่ะแบบนี้ล่ะ
ย้ายตูดมาไว้ข้างหน้าได้
อยากลองของแปลงไหมล่ะ บอกเลิกกับเมียแล้วมานี่
นี่ สมมติถ้าเกิดได้เป็นนางสาวไทยเนี่ยสถานที่แรกที่จะไปบำเพ็ญประโยชน์คือที่ไหน เดี๋ยวกูแค่สมมติกูไม่ต้องคิดหรอก นี่แล้วกูบอกด้วยนะตอนกลับเนี่ยกลับกรุงเทพเนี่ยอย่าให้อีนี่ขับรถนะ ชิบหายตอนมาให้นี่ขับมา100 กว่ากิโลกูเก่งนั่งเก่งเยี่ยวเหนียวเลย
เฮ้ยไอตอนนั้นไม่เท่าไร
ทำไม
นั่นแค่ขับรถ
ไม่ให้เก่งได้ไง
ตอนที่มึงขับและนี่นั่งหลัง แล้วกูเอากับมันอยู่หลังรถ กูมองตามมันกะว่ากูได้อารมณ์จะได้บิว
ตอนขับมา
กูเสือก
เป็นไง
หันไปมองข้างๆตามมัน ไม่รู้มันมองข้างทางหรือเปล่ากูไม่มีอารมณ์
ซื้อลอตเตอรี่
เสียอารมณ์หมดไวอาก้า10 เม็ดมันยังไม่แข็ง
ซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งนะ
ทำไม
ซื้อรถสองหลังซื้อรถสองคัน ซื้อบ้านสองหลัง ที่ดินอีก100 ไร่
โอ้โห
เผาทิ้งหมด
เอาทำไมมึงเผาทิ้งอ่ะ
มันเป็นเรื่องสมมติ
กูเลยไปแล้ว
โอ้ยมึงเล่นเป็นตัวปูได้เหรอ ไม่น่าเชื่อ
ลาแขกดีกว่า
วันนี้
แล้วหนูลาเอง
ลาเฮียเลย
ลาแขก
เอาลงลา
ลาลาลา
โอ้ย
ทิ้งท้ายยังมีมุกอีก ไม่เป็นไร คือว่าวันนี้
ไม่ได้
อะไรนะแล้วต้องตะโกนคือว่าวันนี้ผม
ลากแขกไม่ถูกนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ให้กูลากแขกดีกว่า
เฮ้ย
เพราะมันเป็นขนาดของกู
เฮ้ยจะเรื่องแล้วเขาประกาศไปคณะโชกุนแชมเปี้ยน
เฮ้ยแต่ขอประกาศผิดคณะจอห์นแชมเปี้ยน
เฮ้ยพี่จรัญติดป้ายเขียนหน้าร้านเลยโชกุนแชมเปี้ยน
แต่มันติดป้ายประกาศผิดมันเป็นคณะจอห์นแชมเปี้ยน
เฮ้ยเป็นไม่ได้กูเป็นหัวหน้าโชกุนแชมเปี้ยน
ไม่ใช่เนี่ยคณะจอห์นแชมเปี้ยนกูเป็นหัวหน้า
เฮ้ยกูเป็นหัวหน้าโชกุนแชมเปี้ยน
มึงหัวหน้าเฮียอะไรกูเป็นหัวหน้า
เฮ้ยมึงเป็นหัวหน้าแล้วกู
มึงฮะ มึงก็เป็นรองหัวหน้าสิเฮ้ย
กูเป็นรองหัวหน้า
อะไรอ่ะ
มันเป็นหัวหน้าเหรอ
เออกูเป็นหัวหน้านี่รองหัวหน้า
เอ้าแล้วไอ้เก่งอ่ะ
ไอ้เก่งอ่ะ หัวหน้ารองหัวหน้าขี้ข้า
เอ้า
ไม่รู้ตำแหน่ง
แล้วอีนี่อ่ะ
ไอ้เนี่ยเมียขี้ข้า
แล้วอีนี่อ่ะ
นี่เนี่ยรองขี้ข้า
อีนี่เมียกี่ข้ากูก็เป็นเมียกองกลางแล้ววะ
อย่าไปดังอย่าไปดังแม่เดี๋ยวนักร้องรู้
เดี๋ยวอันนี้อยากได้ตำแหน่งด้วยหัวหน้ารองหัวหน้าขี้ข้าเมียขี้ข้ารองเมียขี้ข้าเนี่ย ข้อจากขี้ข้าเลย
ว้าว หัวหน้า
หัวดอก
เลยเออไอ้วันนี้พอแค่นี้ว่า
เออพอแล้ว
เพราะว่าจริงๆแล้วผมอยากเล่นสักชั่วโมงหนึ่ง แต่พอดีว่าพอเล่นไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันเกินขาตัวที่วิจารณ์ให้มา
เออ
เฮ้ย500จริงเหรอ
เฮ้ยกูพูดเล่นเขาให้เยอะ
ไหนมึงบอกลงมาจาก
ไม่ใช่ของพวกเรา500ของมึง300
ไหนมึงบอกรับมา10,000ไง
เปรตกูหลอกมึงให้มึงลงไปกรุงเทพ มือหนึ่งพี่จรัญไม่ยากหรอก20 บาทยังขี้เหนียวใจโห
มึงบอกเฮ้ย งานสุดท้าย เฮ้ยมึงบอก
มีคนปรบมือกันนะ
มึงบอกงาน
พี่จรัญเสื้อขาวปรบมือไล่ออกเลย มันเป็นพนักงานฝ่ายไหน เยอะไล่ออกเลยชื่ออะไรวะ
มึงบอกลงมาเหอะเล่นที่ในฝันเนี่ยลงมาจากกรุงเทพอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าคนละพันนะ
เอ้ยไม่ได้บอกจริงๆแล้วต้องขอบคุณพี่จรัญมานะครับผมลงมาสุราษฎร์ครั้งใดแวะทุกครั้งร้านในฝัน
ครับ
บรรยากาศไม่เหมือนร้านอื่น
เออ
ไปแล่ไอ้ร้านพีพี
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
พีพี ไม่มีสุราษฎร์ไม่มีพีพี
เออ
พีพีพอพานสละเอียว ไปแล่ร้านนั้นบรรยากาศโล่งเกินไป ไม่เท่าไรร้านนี้หนังมืดมีชุดลวงงาย จกงาย เรียกก็งาย
โอ้ย
หนังข้างล่างไม่ซอยเลย ซอยหัวห้องตึงก็กินกับห้อยนางรม
ครับ
ผมต้องขอบคุณมาขอบคุณพี่จรัญแล้วก็แขกทุกๆท่านนะครับผมเป็นเด็กจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ตอนนี้ทำทีมตลกอยู่กรุงเทพชื่อโชกุนแชมเปี้ยน
ครับ
แล้วก็มีนั่งกำลังจะมีนั่งบริการงานเลี่ยมปากซอก
เออใช่ใช่ใช่
สายที่คนนี้ก็แสดงต้มยำกุ้งแล้ว
เออนี่ต้มยำกุ้ง
คนนั้นก็แย่งอย่างโซทอนใช่ไร
เออ
ตลกดาราทั้งทีมไม่ต้องกลัวว่ามันจ้างมาแล้วไม่มีคนแรกเพราะว่าทุกฐานก็หนังแรกกันนี่ ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมเป็นคนใต้แหลงใต้มันธรรมดา
ครับ
ให้ฝรั่งแหลงใต้แล้วลาแค่เป็นภาษาบ้านเราวะสุดยอด
เชิญครับ
เอาให้สุภาพที่สุดว่าให้คนรักเรา
แขกเอ้ยไปก่อนนะเว้ย
มึงลาดีๆสิเฮ้ย
เฮ้ยเอาเพราะ
ให้ลายดีๆเพราะๆเหรอ
เพราะเลย
ขอบคุณครับ พ่อแม่พี่น้องจังหวัด Surathani ขอบคุณมากๆเย็ดแม่ไม่หัวเราะ
จะเล่นแล้วไม่เอา
เฮ้ยกูพูดเล่นเฉยๆขอบคุณมากนะครับขอฝากคณะโชกุนเอนจอนแชมเปี้ยนด้วยนะครับ สวัสดีครับ
จากทีมงานของโชกุนแชมเปี้ยนฝากผลงานไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ